ไม่หักวะ เบิด เปียก อันนี้คือ
น่าจะพอกิน
นี่น่าจะโอ้ยเหลือเฟือ
เพราะว่าเรามีหลายอย่าง
คือมันมีหลายอย่าง อ่าอันนี้กุ้งเนาะที่ ว่าถ้าเรามีเนยเนาะเราเอาเกยเอาเอาเนยยัดเนาะไข่กุ้ง โอ้ ตัวใหญ่มากครับ อันนี้คือ ปูปูอะไรเขาเรียกอ่ะ
หมา
โอ้สองคนจะในสกินเมิดนี่เนาะ โอ้เจ้าในที่เหลือเนาะ ส้มตำครับเตรียมส้มตำไหลบัวครับนี่ครับส่วนผสมหลักคือไหลบัวและ ปู
กุ้งสด
เออกุ้งสดครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับตอนนี้สับสนนะครับน้ำเต้าไปไหนครับน้ำเต้า น้ำเต้าครับมีน้ำปูมีปลามีน้ำเต้าครับ เอ่อเบื้องหลังความอร่อยครับคุณดรุณี
ตำน้ำจิ้ม
แห่งบันดาลเด้อครับน้องเอ้ย ตำน้ำจิ้มครับ นี่นะครับ ทำให้มัน ง่ายมันก็ง่ายทำให้มันยากมันก็ยากครับอันนี้จะทำให้มันยากครับ แรกกับความ หอม อร่อยนะครับ ตอนนี้ไฟน่าจะโชติช่วงมากครับ นี่ครับคือการบูชายัน กลางแดดครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเหล็ก เหล็กย่าง เดี๋ยวรอให้ไฟมันลดลงสักหน่อยนึง หรือว่าถ่านสักน้อยนั่นเองนะครับ นี่ครับ ถ่านสดครับใช้ถ่านสดครับ ก็คือเผาไม้ให้มันเป็นถ่านนี่แหละครับเพราะว่าลืมซื้อถ่านครับ ระหว่างรอนี้นะครับ เก็บผักดีไหมครับ ระหว่างนี้เป็นเราไปเก็บผักดีไหมครับเนี่ย เออ เก็บมะเขือกินดีกว่า เห็นอยู่นี่เก็บน้ำกินไม่ทันเด้ โอ้ยจะเหยียบเลย นี่ครับ อ่าลูกไหน ลูกไหนเสร็จ ลูกไหนสุกก่อนเก็บก่อนครับ อืม นี่ก็ค่อยทยอยนี่ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ผักเยอะอยู่ พวกนี้นู่นอีก ผักเขือนี่ก็เริ่ม ห่อไว้นะเดี๋ยวแมง มากิน สปริงเกอร์เปิดแล้วครับ อัตโนมัติ แสดงว่าเที่ยงแล้วนี่ เปิดแล้วครับ สปริงเกอร์เปิดพอดี ต้นไม้ ชอบดูน้ำสปริงเกอร์นะเวลามันหมุนมันดูสดชื่นดีเวลาทำอะไรอยู่ต้องหยุดดูมันทุกทีเลย มันมีความรู้สึกว่าสดชื่นจริงๆเลย เลยไม่ได้คุยเรื่องเตาต่อเลย ผักก็จะงามแบบนี้นะครับ นะครับมันก็จะเป็นละออง น้ำนะครับ ครับเสียงได้ยินเสียงโป๊กๆนั่นคือเสียงกำลังทำน้ำจิ้มนะครับ เนี่ยครับ สลัดเนี่ยเรากินสดๆนะ มะละกอนะครับต่อไปจะไม่ได้ซื้อมะละกอกินแล้วคาดว่า ก็ลืม อ่าเขากำลังฮิตกันนะผักแคลนะ เอามาลองเพาะดูนะ ต้นกล้ากำลังขึ้นนะ ได้ประมาณไม่ถึงสามวันนะสามวันอ่ะสามวันแล้ว เอานี้ยางนา มาขอโทษแคนา นะ ไปดูอะไรโป๊กๆในครัวดีกว่านะ นี่ครับคือเสียงโป๊กๆครับ น้ำจิ้มอะไรครับพี่เอ๋ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ไม่ได้ซื้อสำเร็จมานะ ทำเองครับ อยากได้รสชาติไหนก็ทำมาแบบนั้นเลยครับ นะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มย่างกุ้งแล้วครับ
กุ้งไม่ไหม้เหรอคะ
กำลัง มันพอดีเอาขยะลงก็เลยยังไม่ นะครับ ย่างกุ้งกันดีกว่าครับ น้ำยังเปิดอยู่นะ ประมาณสี่นาทีสามนาทีสี่นาทีประมาณนี้ ตอนกลางวันเปิดพอไม่ให้มันร้อนมากเท่าไหร่อ่าหยุดแล้วเห็นไหม อ่ะมา เดี๋ยวเราจะย่างกุ้งกันแล้ว ครับ ลองลองหมดเลย หมดเลย เดี๋ยว โอเคครับมากินกุ้ง อ่าน้ำจิ้มเสร็จพอดีครับ ก้นโค้งนะครับสุดยอดครับ
ถูกแล้ว
ย่างกุ้งกันต่อครับ แดงแล้วครับ แดงครับ นี่ เที่ยงแล้วนะ โอ้ โอเค โอเคครับ เอ่อนี่ครับคือเขาเรียก อย่างก็
ไหลบัวกุ้งสด
ไหลบัวกุ้งสดครับ หรือภาษาบ้านผมเรียกว่าไหลบัวลูกกุ้งสด ต่างกันไหนว่า
ตำไหลบัว
ตำไหลบัวครับ อ่าตักครับตักตักอืมน้ำลายแตกตักจ้า นี่ครับ เห็นไหมครับ
กุ้งสุกหรือยังครับ
น้ำจิ้มครับน่าจะรอกุ้งครับ กับข้าวเริ่มออกแล้วครับ ข้าวเริ่มออกแล้วครับ ปูเอ๊ะเคยปูยังวะ ปูม้าบ่ ปูม้านะครับ ทำไมมันเรียกปูม้าครับไม่รู้เลยครับตำไหลครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วบ่ น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ยน้ำจิ้มแจ่วสัน มันนอกครับมันสุกหรือยังครับเนี่ย สุกแล้วมั้งเนาะ เออมันไม่ค่อยมั่นใจว่ามันสุกหรือเปล่า มันเหลืองเฉยๆหรือมันยังไม่สุกอ่ะ สุก สุกแล้วนะ สุกแล้วมั้ง สุกแล้วมั้งนี่ ขนาดกุ้งดิบก็ยังกินกันเลย อ่ะ อ่ะตัวไหนคิดว่าสุกก็ เอาไปก่อนเนาะ เป็นไงครับการจัดจานครับศิลปะ นี่ มองออกไหมเนี่ย นี่ ตาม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  ตาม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  ครับเชิญ